สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้อากาศดีอุ่นแล้วโบทออกมานั่งข้างหลังบ้านได้แล้วนะคะ วันนี้โบทมีเรื่องจะมาคุยกันหนึ่งเรื่อง คุยกันครั้งละหนึ่งเรื่องก็พอเนอะ มีใครบ้างที่เป็นคนที่ขี้เกรงใจ แล้วก็เกรงใจในกรณีที่ เราเนี่ยเป็นคนที่ ถูกขอให้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่เราเนี่ยเกรงใจที่จะปฏิเสธในสิ่งที่เราไม่สะดวกที่จะทำให้กับบุคคลที่มาขอให้เราทำ เป็นไหม <laughs> แล้วก็เป็น แบบที่หลายๆคนบ่นกัน เวลามีคนมาขอยืมตังค์ตอนที่เขามายืมเนี่ยก็ขอร้องเรากราบกรานเราทำได้ดีทุกสิ่งอย่างแบบดีพูดจาหวานดี ทุกอย่างดีหมดเพื่อที่จะ ให้เราเนี่ยให้เงินยืมให้ตังค์ยืมแต่พอยืมเราไปแล้วเนี่ยไอ้ตอนที่เรา จะไปทวงเขาเนี่ยแสนยากเย็นแล้วเราก็เกรงใจที่จะไปทวงเขาแล้วเราก็มาบ่นว่าเราทวงเงินเขาไม่ได้สักทีประมาณนี้เป็นไหมเป็นใช่ไหม <laughs> การที่เราเนี่ยเป็นคนดีแล้วเราก็มีความรู้สึกเกรงใจในสิ่งที่ เรา เป็นผู้ที่ถูกขอ ให้ยื่นมือเข้าไปช่วยไปเจือจุนเขา แต่เราดันเกรงใจกรณีที่ถ้าเราไม่สะดวก คือไม่ใช่ไม่เต็มใจนะคือไม่สะดวกที่จะทำแต่เราก็ไม่อยากที่จะปฏิเสธเพราะเราเกรงใจเขา เราจะเกิดความทุกข์ <laughs> นะ พอเราเกิดความทุกข์แล้วเนี่ยเราก็ เหมือนกับไม่เต็มใจที่จะทำมันเป็นภาระขึ้นมาให้เราไงเราก็พิจารณาเอาสิว่า ถ้าเรา ทุกข์ เราจะเกรงใจที่จะปฏิเสธเขาไหมบางทีบอพูดพูดไปแล้วบอว่าฟังดูแล้วมันเพี้ยนประหลาดประหลาดอยู่นะรู้ว่าจะพูดยังไงดีเพราะว่า จากสิ่งที่โบได้คุยกับเพื่อน กับสิ่งที่โบเห็น เห็นจากที่ใน Facebook เนี่ยเป็นสังคมดีๆเลย เขามาโพสต์กันแล้วก็มีการพูดถึงว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับแต่ละบุคคลเนี่ย มันเป็นแบบนี้ไงถามว่าโบเคยทำไหมเคยเป็นไหมเคยแต่โบเปลี่ยนไปแล้วตัวโบเองก็ไม่ได้รู้ตัวเองทั้งร้อยเปอร์เซนต์ว่า สิ่งที่โบ๊ทไปกระทำกับคนอื่น มันจะไปทำให้เขารู้สึกเกรงใจที่จะปฏิเสธป้าโอ๊ตไหมอันนี้ไม่รู้ตัวป้าโอ๊ตเองเนี่ย จะคอยคิดและพิจารณาให้ดีๆว่าสิ่งที่โบ๊ททำเนี่ยไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นโดยที่ไปทำให้เขาเกิดความเกรงใจที่จะปฏิเสธป้าโอ๊ตไงหลายๆครั้งยกตัวอย่างโบ๊ทจะฝากเพื่อนซื้อของที่ไทยกลับมาให้โบ๊ทหน่อยหรือโบ๊ทจะฝากเพื่อนหิ้วของจากที่นี่ไปที่ไทยหน่อยเนี่ยโดยทั่วไปที่โบ๊ททำโบ๊ทจะเอ่ยปากเอาไว้ก่อนแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยส่วนใหญ่นะคะส่วนน้อยที่โบ๊ทจะตกลงฝากแต่ส่วนใหญ่โบ๊ทจะยกเลิกว่าเออไม่ต้องแล้วเดี๋ยวโบ๊ทจะ ทำเองได้เองโดยส่วนใหญ่ยกตัวอย่างเช่นการที่โบ๊ทจะอยากได้ของอย่างใดอย่างหนึ่งที่ไทยกลับมาเนี่ยโบ๊ทจะบอกเพื่อนช่วยดูอันนั้นอันนี้ให้หน่อยนะแต่ถ้าไม่เจอถ้าไม่ได้แบบไม่ต้องแบบตั้งใจไปไปซื้อให้โบ๊ทเลยคือถ้าเกิดไปแล้วเจอช่วยเอามาให้หน่อยแต่ถ้าไม่ได้ไปแล้วไม่เจอก็ไม่ต้อง หรือหลายๆครั้งโบ๊ทก็บอกว่าเออไม่เป็นไรไม่ต้องแล้วเดี๋ยวให้ที่บ้านเขาส่งมาให้กับอีกอย่างหนึ่งคือเมื่อป้าโอ๊ตเนี่ย จะต้องการฝากให้เพื่อนเอาของมาให้หน่อย หลายๆครั้งโบ๊ทก็จะบอกเพื่อนว่าเออไม่ต้องแล้วนะ ป้าโอ๊ตเดี๋ยวส่งไปรษณีย์ไปได้คือโบ๊ทจะทำแบบนี้เพราะว่าโบ๊ทจะนึกถึงเพื่อนนึกถึงคนอื่นก่อนว่าการที่เขาไปแบบนั้นน่ะอย่างเพื่อนจะกลับไทยเขาก็ต้องมีการขนของเขากลับมาหรือยิ่งโดยเฉพาะคนที่มีลูกเด็กเล็กแดงเขาก็ต้องดูแลลูกกระเตงลูกคือโบ๊ทจะคอยคิดตรงนี้ตลอดไงแต่เมื่อก่อนถามว่าคิดไหมเมื่อก่อนเลยนะก็คิดแต่น่าจะคิดน้อยไปนิดนึง แต่ปัจจุบันเนี่ยโบ๊ทจะคิดเยอะเพราะว่าตัวโบ๊ทเอง ก็ไม่รับฝากอะไรใครๆทั้งสิ้นคือโบ๊ทจะพิจารณาเป็นกรณีแต่ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ไม่รับฝากอะไรใครเลยเพราะว่า หนึ่ง เวลาโบ๊ทไปอ่ะ ไม่อยากที่จะมาคอยกังวลว่าเออจะต้องไปหาของชิ้นนั้นชิ้นนู้นชิ้นนี้ให้เพื่อนไง กับสองไม่อยากที่จะเพิ่มภาระให้ตัวเองว่า ถ้า หิ้วไปให้เขาสมมุติหิ้วกลับจากที่นี่ไป แล้วเกิดมันติดปัญหาว่าทางศุลกากรตรวจเติดแล้ว เอาไปไม่ได้มันต้องทำลายเสียหายของเขาก็พังเราก็ซวยอีกคือทั้งๆที่มันไม่ใช่เป็นความผิดเรามันก็ไม่ดีความรู้สึกว่ามันก็จะรู้สึกแย่เหมือนกันว่าเออเอาของเขาไปแล้วมันจะไม่ดีอะไรประมาณนี้โบก็จะนึกไปก่อนเพราะฉะนั้นโบก็จะเลือกที่ ปฏิเสธไปเลยโบจะไม่เกรงใจคนที่เขาไม่เกรงใจโบเหมือนกันแล้วก็โบก็จะคุยกันให้รู้เรื่องก่อนแต่ส่วนใหญ่แล้วอ่ะ โบก็จะปฏิเสธไปเลยตรงๆนะคะจะไม่มีแบบคิดเออเกรงใจเขาหรือสงสารเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็อยู่ที่แต่ละบุคคลเคยมีเพื่อนมาเล่าให้ฟังอีกว่า ฝากกันซื้อของมีเพื่อนมาฝากฉันซื้อ แล้วเวลาผ่านไปแล้วฉันก็ไม่เห็นเขาจะมาถามหาว่าจะเอาของไม่เอาของ แล้วเงินฉันก็ไม่ได้ อย่างเงี้ยก็มีอ่ะ เพื่อนป้าโอ๊ตจะมาให้ป้าโอ๊ตฝากเออไปซื้อนั่นนี่ที่นี่ที่อเมริกาให้หน่อยอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่แล้วป้าโอ๊ตจะบอกเขาว่าเอาเป็นว่าซื้อทางออนไลน์แล้วกันสั่งส่งมาที่บ้านก็ได้ แล้วเดี๋ยวจะส่งต่อไปให้อย่างนี้ได้ แต่ถ้าจะให้ออกไปหาซื้อให้เนี่ยไม่ไป เพราะว่าโป๊ก็ไม่รู้ว่ามันจะเพิ่งซื้อที่ไหน เพราะที่ที่โป๊อยู่มันไม่ใช่เป็นเมืองใหญ่ที่มีของช้อปปิ้งพวกนี้ และอีกอย่างหนึ่งโป๊ก็ไม่ได้เป็นคนที่ชอบจะไปช้อปปิ้งของที่เขาฝากซื้ออย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเป็นของที่โป๊รู้แหล่งโป๊ไม่ปฏิเสธเลย แต่ต้องโอนเงินมาให้ก่อน อะไรทำนองเนี้ยแหละ นะ หรือฝากซื้อของ ฝากหาของ ฝากหิ้วของก็อย่างที่เล่าไปนะ ถ้าเราเกรงใจเขาแล้วเป็นภาระให้ตัวเอง มันมันอาจจะไม่ถึงกับทุกข์อะแต่มันเป็นภาระให้ตัวเอง ก็อย่าไปทำดีกว่า หรือถ้าเกิดว่าจะไปให้ใครทำอะไร แล้วเราไปสร้างภาระให้คนอื่น มันเป็นภาระให้คนอื่นก็อย่าไปทำจะดีกว่า เนี่ย อันนี้ อันนี้คือสิ่งที่โบ๊ทจะมาพูดนะ แต่เข้าใจว่าความคิดมุมมองของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะนะบางคนเขาก็เป็นคนขี้เกรงใจไม่รู้จะปฏิเสธเขายังไง แล้วก็มาเกิดภาระให้กับตัวเอง ตัวเองก็มีสิ่งที่จะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราเลยอย่างเงี้ย แล้วมันทำให้เป็นอุปสรรคต่อการท่องเที่ยวต่อการเดินทางหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะ ซึ่งมันเป็นของคนอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวกับเราอ่ะ ก็ลองลองฟังแล้วก็สะท้อนไปถึงตัวเองดูว่าตัวเองเป็นแบบไหนแล้วตัวเองเลือกที่จะตัดสินใจทำยังไงอย่างป้าโอ๊ตเนี่ยป้าโอ๊ตจะเลือกที่จะปฏิเสธก็ปฏิเสธไปตรงๆเลย หรือถ้าตอบรับก็ตอบรับด้วยความเต็มใจแต่มันก็ต้องพอเหมาะพอควรไม่ใช่บางคนเห็นเราดีก็จะคิดว่าเราไม่รู้สึกอื้ออึงรำคาญหรือเรามีความไม่สะดวกแต่เราไม่พูดให้เขารู้หลายๆครั้งอ่ะกับบางคนอ่ะปก็คิดว่าเออพูดตรงๆไปก็ดีแต่กลายเป็นว่าเขารับไม่ได้กับบางคนไม่พูดให้รู้ก็กลายเป็นว่าอ้าวทำไมไม่บอกให้รู้กันตรงๆตรงไปตรงมาเราคนนึงไม่สามารถที่จะไปเข้าใจทุกๆคนได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นอ่ะเราก็พิจารณาแล้วว่าสิ่งที่เราทำอ่ะมันเหมาะสมแล้วไงแต่ตัวผู้ที่เกี่ยวข้องกับเราอ่ะก็ต้องคิดให้ได้ด้วยแต่ถ้าคุณคิดไม่ได้ว่าความเกรงใจมันพอเหมาะพอควรแค่ไหนอ่ะเมื่อคุณถูกคนปฏิเสธไปอ่ะมันก็สมควรแต่ว่าคุณก็ไม่รู้ตัวเองอย่างป้าโอ๊ตอ่ะใครมาบอกป้าโอ๊ตว่าสิ่งที่ป้าโอ๊ตขอให้เขาช่วยให้เขาทำแล้วเขามาปฏิเสธว่าไม่สะดวกป้าโอ๊ตจะไม่ถามรายละเอียดแล้วนะไม่สะดวกคือจบแต่กับบางคนเราบอกว่าเราไม่สะดวกก็ยังพยายามขยันขยอตื้ออยู่นั่นแหละอันเนี้ยคุณคนที่ขยันขยอตื้ออ่ะคุณลองย้อนกลับไปที่ตัวเองสิว่าคุณ คิดเกรงใจเขาหรือเปล่าเขาบอกเขาไม่สะดวกแล้วคุณยังไปคะยั้นคะยอเขาอยู่ได้อย่างเงี้ยนะดีอะเคยมีมีคนที่มาขอให้โบทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ทำให้ครั้งหนึ่งคือโบก็คิดว่าเออครั้งหนึ่งมันน่าจะโอเคก็ทำให้ทั้งๆที่โบก็ออกไปข้างนอกด้วยตัวเองไม่ได้นะตอนนั้นก็หาทางทำให้แล้วเขาก็มาติดต่อให้เราทำให้อีก จนในที่สุดเราก็รู้สึกอึดอัดแต่เราก็ไม่อยากบอกเขาเพราะว่าเราก็คิดว่าเออเขาอ่ะอันนั้นตอนนั้นที่โบยังแบบยังคิดเกรงใจคนอื่นที่มาให้เราทำให้ขอความช่วยเหลือเราแล้วเราเกรงใจเขาไงแล้วเราก็ไปเอาภาระไปให้อีกคนนึงต่อเพราะเราทำให้เขาไม่ได้แต่เราดันรับปากไปอย่างเงี้ย แล้วสุดท้ายเขาก็ไปเหมือนแบบป้าโอ๊ตบอกเขามั้งป้าจำไม่ได้นะแล้วเขาก็บอกว่าเออทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกว่าทำไม่ได้ก็ตอนแรกเราก็คิดว่าเออช่วยเหลือกันนึกว่าครั้งเดียวแล้วก็จบไงมันกลายเป็นไม่จบไงอย่างเงี้ยในมุมมองป้าโอ๊ตอะป้าโอ๊ตมองว่าเขามาเอาเปรียบเราแต่คนที่เขาเป็นคนกระทำอะเขาไม่รู้ตัวว่าเขามาเอาเปรียบเราอยู่โบ๊ทก็จะมองสิ่งเหล่านี้จากคนอื่นว่าเออสิ่งที่โบ๊ททำอะ มันเป็นการเอาเปรียบคนอื่นไหมคือโบ๊ทก็พยายามมันต้องเป็นความพยายามเลยนะเพราะว่าเราไม่ได้รู้ตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไงว่าสิ่งที่เราทำอ่ะเราคิดว่าเราไม่ได้เอาเปรียบเขาแต่เขาอ่ะยังคิดว่าเราไปเอาเปรียบเขาอยู่หรือเปล่าอย่างนี้ไงพิจารณาตัวเองกันให้ดีๆนะคะฟังแล้วคุณรู้สึกได้ว่าเออตัวเองเป็นแบบไหนยังไงอ่ะถ้ามันไม่ดีอ่ะคุณก็ปรับปรุงก็ดีนะแต่ว่าถ้าคุณเป็นแบบที่ดีอยู่แล้วอ่ะคุณก็ทำดีต่อไปนะคะขอให้ทุกคนมีความสุข ไปละบ๊ายบายสวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บ